ขนมปังรอยัลแผ่นหนานะครับ เนื้อนุ่มมากทีเดียว รับประทานกับอะไรก็อร่อยครับ เดี๋ยววันนี้เราจะนำมาเป็นส่วนประกอบหลักในการทำเมนูอาหารเช้าง่ายๆนะครับ มาพร้อมกับหน้าครีม corn หรือว่าครีมข้าวโพดที่มีส่วนประกอบของชีสมอสซาเรลล่าครับส่วนประกอบของครีม corn นะครับหรือครีมข้าวโพดจะมาในรูปแบบกระป๋องเวลาที่เพื่อนๆไปซื้อเนี่ยครับจะอยู่แผนกอาหารกระป๋องนะครับหาไม่ยากครับปกติแล้วนะครับเราจะเอามาเป็น base ในการทำซุปข้าวโพดหรือว่าจะราดบนไอศครีมก็อร่อยครับวันนี้เราเอามาทำเป็นหน้าชีสซี่ครีมคอร์นนะครับเราจะนำครีม corn นะครับผสมด้วยมายองเนสครับใส่พริกไทยดำเล็กน้อยครับตามด้วยชีสมอสซาเรลล่าผสมให้เข้ากันครับ ตัวหน้าชีสซี่ครีมคอร์นเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปเตรียมส่วนของขนมปังกันเลยครับ สูตรนี้เราใช้ทั้งหมดสองแผ่นด้วยกันนะครับ สูตรนี้เราใช้เนยเค็มนะครับทาขนมปังให้ทั่วครับหลังจากนั้นเราก็ใส่ส่วนประกอบของครีมคอร์นลงไปครับ เกลี่ยให้ทั่วๆขนมปังครับ ขูดชีสพาร์เมซานนะครับลงบนบริเวณผิวหน้าเล็กน้อยครับนำเข้าอบที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเป็นเวลาสิบนาทีครับ ชีสซี่ครีมคอร์นโทสต์สูตรนี้นะครับสามารถเสิร์ฟคู่กับเมนูไข่ตามที่เราชอบได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น scramble ออมเล็ตหรือไข่ดาวนะครับแล้วก็เคียงไปด้วยเบคอนแฮมไส้กรอกให้เป็นอาหารเช้ามื้อใหญ่ได้เลยลองทำกันดูครับ